สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชัน Performance Monitor ของแอป FK Manager นะครับ ในการมอนิเตอร์ดูค่าต่างๆ ของโทรศัพท์ที่เป็นเครื่องรูทนะครับ ไปครับ เปิด FK ขึ้นมา Live Monitor ตรงข้างล่างสุดนี้นะครับ แท็บข้างบนนี้นะครับ เลื่อนไปที่ Performance Monitor จะอยู่ทางซ้ายสุด คุณต้องไปเปิดอนุญาตการใช้งาน Floating Window ก่อนนะครับ เลือกแอป FK ครับ เปิดแล้วย้อนกลับมา คราวนี้มาเปิด Performance Monitor Floating Window ครับ ค่าเดิมๆมันจะโชว์ทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดให้หมดก่อน จะได้มาไล่ดูกันทีละอย่าง อันนี้ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยบางทีมันทำงานไม่ทันใจแอปนะครับ มีหน่วงบ้าง แอปมันก็จะประมวลผลว่าแอปค้างแอปหยุดการทำงานนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรครับ คุณปิดแล้วเปิดใหม่มันก็จะทำงานของมันตามปกติสำหรับเครื่องที่สเปคดีที่แรงเลื่อนกว่านี้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาครับอย่างแรกครับ CPU แต่ถ้าปิดอย่างอื่นหมดไว้เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นอะไรครับ คราวนี้อันแรกที่เห็นกันบ่อยๆ คือ current frequency per core มันก็จะขึ้นแสดงสถานะที่วิ่งอยู่ในแต่ละ core นะครับแล้ว load per core ช่างมันครับ ปิดเปิดใหม่ไป มันประมวลผลไม่ทันใจมัน load per core ก็จะเป็นการบอกค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ของโหลดด้วยว่า core ไหนวิ่งอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเปิด load per core อย่างเดียว มันก็จะขึ้นแค่เปอร์เซ็นต์ของโหลดอย่างเดียวนะครับต่อไปครับ GPU ก็จะแสดงสถานะของ GPU นะครับ พร้อมกับเปอร์เซ็นต์ของโหลด ต่อไป RAM นี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ RAM ที่ถูกใช้งานอยู่นะครับ FPS ก็จะเป็น frame rate แบบ real time นะครับ จะไม่เหมือนกับการไปเปิดโชว์ frame rate ในโหมดนักพัฒนานะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการไปเปิดดู frame rate เวลาเล่นเกมนะครับ ส่วนอันนึงที่ผมข้ามไปนะครับ คืออันนี้มันจะเป็นการแสดงการทำงานของ Physical Core นะครับ คือ core จริง ๆ ของมันนะครับ อย่างเนี้ย Snapdragon 632 ใช่ไหม ถ้าคุณไปค้นข้อมูลสเปค CPU เนี่ย คุณก็จะเจอมันเขียนว่าเป็นแบบ Octa Core นะครับ หรือ 8 Core แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยชิปมันเนี่ยเป็น Dual Core นะครับ คือ 2 core ที่ตัวชิปมันเนี่ย แต่ในแต่ละ core นะครับ จะมี 4 thread 4 thread เนี้ยก็คือจะเป็นเหมือน core จำลองนะครับ เป็น core ในแบบซอฟต์แวร์ ทีนี้ 2 core core ละ 4 thread รวมกันก็จะกลายเป็น 8 core Octa Core ตรงนี้ก็จะกลายมาเป็นคำในทางการตลาดนะครับ ว่าเป็น 8 core Octa Core แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย Physical Core นะครับ ที่ตัวชิปมันจริงๆเนี่ยมี 2 core เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เนี่ยครับ คราวนี้ถ้าอยากจะมอนิเตอร์ใช้งานนะครับ ผมก็แนะนำว่าแค่เปิดเป็น collapse into clusters โชว์เฉพาะ physical core อย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็เปิด GPU ไป เปิด RAM ไป แล้วเวลาแสดงผลเนี่ย มันก็จะไม่เทอะทะเหมือนกันมาโชว์เป็นแถบยาวๆ ทั้งหมดทุก core นะครับ ลากวางได้อิสระครับ มันเป็น floating window refresh interval นี่นะครับ ก็คือจะเป็นความถี่ในการ refresh อัปเดตข้อมูลนะครับ 1,000 millisec นี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นทุกๆ 1 วินะครับ ก็โอเคแล้วครับ เหมาะสมดี ถ้าคุณจะไปปรับลงเป็น 500 millisec หรือ 0.5 วิ มันก็อาจจะถี่ไปนิดนึงนะครับ แต่ก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้คุณปรับขนาดมันได้ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นความทึบความโปร่งของพื้นหลังนะครับ ของหน้าต่าง floating window เนี่ย อย่างถ้าคุณเลื่อนปิดสุด มันก็จะใสๆไม่มีกรอบนะครับ จะเป็นตัวหนังสือลอยๆแบบนี้เลย คุณดันขวาทึบสุดเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นกรอบ มันก็จะเป็นกรอบทึบแบบนี้เลย คุณอยากจะให้มันแบบโปร่งๆดำอ่อนๆอย่างนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ลองปรับเล่นได้เลยครับ เพราะมันมี restore default อยู่ มันจะคืนค่าเดิมให้ ไม่ต้องกลัวเละนะครับ แล้วก็มันจะมีการแจ้งเตือนขึ้นตลอดเวลานะครับ ที่เราเปิดใช้งาน floating window เนี่ยที่ notification bar ถ้าคุณไม่อยากให้มันมีแจ้งเตือนขึ้นตรงนี้นะครับ คุณก็แตะค้าง แล้วเลือกปิดการแจ้งเตือนตรงนี้เลยครับ แล้วคราวนี้มันจะมีหัวข้อให้คุณเลือกว่าปิดการแจ้งเตือนการแสดงทับแอปอื่นๆ กดยืนยันครับใช่ คราวนี้การแจ้งเตือนการใช้งาน floating window ที่ notification bar เนี่ยก็จะหายไปแล้ว อันนี้ผมแถมให้อีกอย่างนึงครับสำหรับ custom ROM นะครับ เปิดแอปมาแล้วคลิกที่แท็บขวาล่างนี้นะครับ ไปที่ kernel settings นะครับ ข้างบนนะครับ เลื่อนไปที่ miscellaneous เดี๋ยวผมจะลองเสียบสายชาร์จให้ดูนะครับ Custom ROM ครับ ปวดตากันไหมครับ เวลาไฟ LED สถานะชาร์จขึ้นเนี่ยสำหรับ Custom ROM นะครับ คุณมองผ่านกล้องเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องหรอก แต่ถ้าคนใช้งานน่าจะนึกออก ตรงนี้นะครับ คุณสามารถไปหรี่ไฟ Charging LED ได้ ใส่ค่าเลยครับ แล้วแต่นะครับ ใครชอบประมาณไหนไปไล่หรี่เอาเอง ผมใส่ 50 apply มันก็จะ dim ลงนะครับ แล้วคุณก็ไปกดล็อกตรงนี้นะครับ apply on boot เพื่อที่ว่าทุกครั้งที่เครื่องรีขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมาเซตค่านี้ให้คุณ ถ้าคุณไม่ล็อก apply on boot นะครับ เวลาคุณรีเครื่องเนี่ย ค่านี้มันจะกลับมาเป็นที่เดิมๆของมันนะครับ คือ 255 ส่วนตรงนี้นี่อย่าไปยุ่งนะครับ แต่ถ้าคุณจะไปซนก็ตัวใครตัวมันนะ ก็ประมาณนี้ครับผมการใช้ฟังก์ชัน performance monitor ของแอป FK Manager นะครับ ในการ monitor ข้อมูลต่างๆของเครื่อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงรบกวนฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวก่อน รักษาสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ